สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นพฤหัสที่หนึ่งสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเดือนแปดนะครับเดือน August สิงหาคม โอ้มาถึงแล้วนะครับไวมากเดือนที่แปดเดินทางมาถึงเรียบร้อยนะก็หวังว่าคงจะมีความสุขกัน <laughs> ในทุกๆเดือนนะครับโอ้วันนี้ตอนที่ลงคลิปนี่อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแมตช์ Arsenal จะลงเตะ กับลิเวอร์พูลตอนนี้รายชื่อมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเช้านี้มาสรุปเรื่องของหลายๆคนก่อนนะค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับก็ทำใจทำใจ <laughs> ทำใจและส่งกำลังใจห้ามเสียใจ <laughs> นะครับแต่เสียใจได้แหละบางคนก็คงจะเสียใจแหละอ่ะเช้านี้อย่าลืมเม็ดฟูแดงอะไรคงไม่ได้โชว์ทานนะวันนี้ขอเป็นน้ำร้อน <laughs> เพื่อแบบให้มันแบบคล่องคอหน่อย อากาศมันเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับเสียงก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเห็นไหมนะเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับผลิตภัณฑ์จากเมล็ดองุ่นแดงครับไร้สารตกค้างไร้การตกตะกอนใดทั้งสิ้นครับทำปฏิกิริยากับน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นนะครับช่วยทำให้ปรับสภาพความสมดุลของร่างกายดูแลอวัยวะภายในและยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายในด้วยให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกนี่หนึ่งหลอดยี่สิบเม็ดหกร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยนะครับนะดูแลเรื่องพวก ดี เอ็น เอ หรือผิวพรรณอะไรพวกนี้นะก็สนับสนุนกันได้ครับเมื่อวานต้องกราบขอบคุณนะครับ อ่าขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันเอ่ยชื่ออีเมลคงไม่เป็นไรเนาะพี่ธนวัฒน์กันนะธนวัฒน์กันหรือกันเนอร์นี่แหละส่ง Super Thanks มาให้ส่งมาให้หลายครั้งมากนะครับก็กราบขอบพระคุณที่เป็นอ่าหนึ่งในกำลังใจใหญ่ๆเลยนะที่สนับสนุนTeeHuayมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ดูคลิปกันไม่ว่าจะเป็นการ ไม่กดข้ามโฆษณาดูคลิปจนจบนะแล้วก็ใครที่สนับสนุนสินค้าแล้วก็กราบขอบคุณส่ง Super Thanks ได้ก็ไม่ขัดข้อง <laughs> นะครับกราบขอบคุณล่วงหน้าจริงๆนะอ่ะบรรยายของสมิธโลโอ้โหเมื่อวานดูคลิปสมิธโล อ้ายช่างแตกต่างกันเหลือเกินระหว่างการเข้ามาของริคาโดคาราฟิออลี่วันนั้นกับเอมิลสมิธโลครับภาพล่าสุดคือเอมิลสมิธโลได้ไปตรวจร่างกายที่ฟูแล่ม นะบินกลับไปลอนดอนไม่รู้บินกลับไปพร้อมกับพี่เอดูหรือเปล่า นะ สงสัยน่าจะไป flight เดียวกันนะครับแล้วก็ ไปตรวจร่างกายที่ฟูแล่มเรียบร้อยแล้วโอ้โหเห็น การเดิน สีหน้ารู้เลย นะ รู้ได้โดยสัญชาตญาณมองกันเองอะโดยไม่ต้องมาตามข่าว น้องไม่ค่อยอยากไป <laughs> หน้าไม่มีความสุขหรือว่ามีอาการบาดเจ็บอะไรอยู่ไหมเพราะเวลาการเดินยังดูเดินไม่เต็มร้อยอ่ะเดินยังแบบมีอาการเอียงๆนะแต่สีหน้าสีตาคือเขาจะจับอย่างนี้ตลอด เหมือนกับ โอ้โหเราเห็นภาพแล้วแม่งโคตร โคตร แต่ก็ยังว่านะครับแต่ก็ยังว่ามันเป็นวิถีทางของฟุตบอลนะครับตอนนี้เอมิลสมิธโรหลังจากที่ตรวจร่างกายกับฟูแล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะเดินทางไปยังโปรตุเกสนะครับเพื่อที่จะไปเจอกับโค้ชเขาก็คืออะไรนะ มาโกซินวาใช่ไหมตอนนี้ทีมฟูแล่มอยู่ที่โปรตุเกสครับ ไปเตรียมทีมเพื่อจะลง pre-season นะครับแล้วก็ โดยฟูแล่มมีคิวที่ลงอุ่นเครื่องกับเบนฟิก้าแล้วก็เซบีย่าที่นั่นนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเดินทางไปเยอรมันเพื่อเล่นเกมอุ่นเครื่องเกมสุดท้ายกับฮอฟเฟนไฮก่อนที่จะบินกลับอังกฤษเพื่อจะเตรียมตัวมาในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดฉากในวัน ที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับเมื่อวานนี้ระบุว่านักเตะนะ ยี่สิบสี่ขวบของเราเดินทางไปตรวจของเราเดินทางไปตรวจร่างกายแล้วก็คาดว่าจะมีการเซ็นสัญญาที่โปรตุเกสนะครับหลังจากที่อย่างริคาโดไปเปิดตัวที่ สหรัฐอเมริกาใช่ไหมตัวของเอมิลซิมิโลจะไปเปิดตัวที่โปรตุเกสนะครับแล้วก็จะ ถ่ายรูปเจอผู้จัดการทีมเป็นเรื่องเป็นราวแล้วกันโดยสรุปค่าตัวครับ Arsenal ได้รับค่าตัวจากฟูแล่ม เป็นค่าตัวเอมิลสมิธโลสามสิบสี่ล้านปอนด์แบ่งออกเป็นยี่สิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับเป็นเงินสดนะเป็นเงินสด เป็นเงินสดเป็นเงินน่ะเพียวๆอ่ะยี่สิบเจ็ดล้านปอนด์อีกเจ็ดล้านปอนด์มี add-on นะครับแล้วก็นักเตะ เอมิลสมิธโลน่าจะได้สัญญาสี่ปีกับฟูแล่มตอนนี้นะตอนนี้วินาทีนี้ยังไม่ทราบนะครับยังหารายละเอียดไม่เจอว่า อา Arsenal จะมี เปอร์เซ็นต์หลังการขายของเอมิลสมิธโลหรือไม่ อันนี้ณตอนนี้นะผมยังไม่ทราบยังหารายละเอียดอะไรไม่เจอนะในกรณีที่ฟูแล่มขายเอมิลสมิธโลแล้วเราจะมีเปอร์เซ็นต์หลังการขายเท่าไหร่อันนี้ยังไม่ทราบเดี๋ยวจะตามมาให้อีกทีหนึ่งเป็นข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะครับก็ นะอย่างที่เล่าให้ฟังหลายท่านคงเห็นทั้งภาพเคลื่อนไหวเห็นภาพนิ่งแล้วอืมเอมิลสมิธโลดูไม่มีความสุขแต่ว่าไอ้น้องมันก็ต้องแข็งแรงแข็งแกร่งให้ได้ไปอยู่ฟูแล่มยังมีพี่เก่าอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบนเลโน่นะที่เคยเล่นร่วมกันอเล็กซ์เอโวบี้นะรวมถึง พี่วิลเลียน วิลเลียนก็ยังอยู่นะวิลเลียนแม้จะมา Arsenal ปีหนึ่งก็ถือว่าเป็นเด็กเก่านะก็จะมีพี่เลี้ยงเก่าอยู่ สองสาม คนเด็ก Arsenal ก็คงจะนะ ไม่รู้ก็ต้องอวยพรให้น้องมันโชคดีจริงๆนะครับก็ว่า อาการบาดเจ็บคงจะไม่กลับมาอีกแล้วนะก็ระมัดระวังตัวด้วยกันที่ไปไม่สุดกับ Arsenal ก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยแหละครับ สำคัญ เคยที่เล่าให้ฟังว่า อ่า ช่วงสักสองปีก่อนปีสองสองนะฟอร์มดีพวกเราหลายคนคงเห็นนะครับเล่นเกมบุกเล่นเกมอะไรแบบแจ็ควิลเชียร์ดีๆนี่เองแต่เจออาการบาดเจ็บพอเจออาการบาดเจ็บกลับมาเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมไอ้คำว่าไม่เหมือนเดิมเนี่ย ร่างกายไม่เหมือนเดิมและจิตใจก็ไม่เหมือนเดิมเพราะอะไรมันจะมีอาการแหยง นักเตะหลายคนเป็นนะครับพอหลังจากที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บหนักๆขึ้นมาเนี่ย มันกลับมาแล้วมันมันหลอนเนี่ยจะเข้าบอลแต่ละทีก็แต่ผมดูเอมิล สมิธโรก็พยายามนะครับ ในช่วงของ สี่ห้า นัดหลังที่ได้ลงเล่นในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเอมิล สมิธโรมีความพยายามที่จะเล่นมีความพยายามที่จะ ปรับตัวปรับสภาพแต่ผมมีความรู้สึกว่า เขาตามเราไม่ทันละตามทีม Arsenal ไม่ทันละนะก็ถือเป็นวิถี วิถีทางของฟุตบอลละกันก็ขอให้โชคดีในฟูแล่มแล้วตัวเองก็คงไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนะยังใช้ชีวิตอยู่ในลอนดอนอยู่นะครับแล้วก็ อ่ะอวยพรให้โชคดีนะครับอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะครับก็คือในรายของเอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเคเทียนะอ่ามาเซลครับ นะมาเซลได้ยื่นระยะยาวเพราะค่าตัวใครอาจจะคิดว่าค่าตัวเอ็ดดี้น้อยไปหน่อยแต่บางคนก็บอกใครขายไปเถอะก็เอาอย่างนี้ อดีตก็เป็นนักเตะเราแล้วเคยยิงประตูสำคัญก็อย่างที่บอกครับ อวยพรยังไงขอให้ไปดีค่าตัวน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ ไม่มากไม่น้อยบางคนอาจจะน้อยบางคนอาจจะมากก็อันนี้แล้วแต่นะถ้าอยากจะขายลดค่าใช้จ่ายลดค่าเพดานก็ ถ้ามาอยู่แผนการนำทีมและไอ้น้องมันอยากเล่นก็จำเป็นก็ต้องปล่อยนะครับมาเซลได้ยื่นค่าเสนอและดูตอนนี้เหมือนกับ Arsenal จะ accept แล้วนะครับ ด้วยค่าตัว สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เซ็นสัญญากันห้าปีนะครับเป็นสัญญาอีกห้าปีก็ลองดูว่า จะยังไงต่อนะจะยังไงต่อเพราะว่ารู้สึกเช้านี้ starting line up นะ starting line up ไม่มี นะครับ starting line up มาแล้วเนี่ยไม่มีเอ็ดดี้เอ็นเคเทียแล้วนะครับ ไม่มีเอ็ดดี้เอ็นเคเทียแล้วมีอะไรไม่มีรายชื่อแม้กระทั่งสำรองก็คงเป็นอะไรสัญญาณอะไรที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคขาออกแล้วขาเข้าตอนนี้โอ้โหกระหึ่มนะโดยเฉพาะตอนตีห้าที่ผ่านมานี่เองกระหึ่มมากครับ มีสื่อรายงานว่า ดิวของตัวของมิเกลเมริโนนะครับจากเรอัลโซซิดัดนะครับที่เรา ติดต่อมา เป็นหลาย week อยู่ตอนนี้กำลังตกลงในรายละเอียดนะครับโดยคาดว่ามูลค่าของ ตัวค่าตัวของเมริโนเนี่ยอยู่ที่สามสิบล้านยูโรและก็มี add-on ด้วยนะครับซึ่งการเจรจาตอนนี้ถามบอกเลยบอกว่า แหม ค่อนข้างที่จะ ลงตัวนะ น่าจะนะน่าจะโอเค confirm นะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือนักเตะ อย่างแรกก่อนนักเตะอยากมาก่อน พอนักเตะอยากมาเนี่ย แรงส่งอะไรมันก็ไปถึงสโมสรในการพูดคุยอ่ะคล้ายๆกับริคาโด้ไงบอกขอมาเถอะขอไป Arsenal เถอะนะก็เหมือนกับ Merino เหมือนกันได้พูดคุย planning ได้พูดคุยถึงแนวทางการทำทีม ทิศทางของตัวเองอ่าพร้อมกับบทบาทหน้าที่ของตัวเองจากพี่มิเกลต้าแล้วก็มีความรู้สึกชอบนะครับโดยที่นักเตะอยากมา อยากมาเต็มแก่แล้วนะครับได้ตอนนี้ล่าสุดนะ Arsenal ครับสามารถตกลงข้อเสนอกับ เรอัลโซเดดได้มูลค่าตกลงเป็นยี่สิบห้าล้านปอนด์นะตกลงเป็นยี่สิบห้าล้านปอนด์แล้วก็เป็น สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ล่วงหน้าแล้วก็เป็น add-on หกจุดห้า ล้านปอนด์นะแล้วก็ตัวของ Merino เนี่ยน่าจะได้รับค่าจ้าง ห้าล้านปอนด์ต่อปีก็ไปหาเอาละกันเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดนะครับก็ตอนนี้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างการชำระเงินแล้วก็เรื่องเอกสารแล้วก็เรื่องของการตรวจร่างกาย จะวางไว้ในอาทิตย์หน้านะครับจะวางไว้เป็นอาทิตย์หน้าก็คือหลังจากที่ Arsenal กลับจากทัวร์ pre-season ที่อเมริกาแมตช์นี้แล้วก็กลับไปลอนดอนเพื่อจะไปจัดการในเรื่องของ ตัวของมิเกลเมริโนซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในอาทิตย์หน้านะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะยืนยัน confirm ไกลๆแล้วนะว่าเราจะได้มิดฟิลด์มาอีกหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปไหนเสริมแล้วก็เสริมสองไปเลยนะก็น่าจะประมาณนี้เช้านี้เดี๋ยวพวกเรามีคิวดูฟุตบอลเดี๋ยวผมกำลังหาช่องทางแต่รู้สึกช่องหลักเขาจะถ่ายทอดนะแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไล่ดูอีกทีมีพี่น้องถามมาช่องไหนช่องไหนเดี๋ยวจะส่งข่าวไปให้ละกันนะครับข่าวข่าวอย่างอื่นโดยเฉพาะเรื่องของอ่าตลาดซื้อขายนักเตะที่มีเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวขอติดค้างไว้ก่อนละกันนะเช้านี้คงไม่เอายาวมากมายนะครับแล้วก็ ให้แบบเป็น เป็นพอได้อัปเดตเคลื่อนไหวนะเพราะเดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวดู <laughs> ดูเหมือนกันนะครับอ่ะ สุดท้ายแล้วมารายชื่อของที่จะเตะกับลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเตะที่ Lincoln Financial Field นะครับที่ฟิลาเดลเฟียนะก็อีกประมาณสักหนึ่งครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเตะละรายชื่อเราออกมาแล้วนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลมันยังไม่มีรายชื่อนะขาจาขอบไฮเป็นผู้รักษาประตูครับพี่เสือเบนไว้ แบ็คขวายาคุบคิวอจะยืนคู่เป็นเซนเตอร์ฮาฟคู่กับตัวของกราเบียนมากาเยสครับแบ็คซ้ายยังคงเป็นโอเล็กซานเดอร์จินเชนโกพี่เมืองโทมัสปาเตรับบทบาทเป็นจอมทัพไม่จอมทัพเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วก็มีคลายฮาแวร์ดกัปตันเออร์เดนการ์ดเล่นคู่กันอ่าเล่นคู่กันคลายฮาแวร์ดลงมาเล่นคู่นะในขณะที่ทางขวาก็เป็นลิสเนลสันทางซ้ายเป็น อ่ากาเบรียลมาเตลี่หน้าเป้าวันนี้เป็นคาเบรียลเจซุสโอ้โหก็เกือบจะเป็นชุดใหญ่เลยนะเกือบจะเป็นชุดใหญ่ไกลๆเลยนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันในซุ้มมานั่งสำรองมีเซตฟอร์ดนะครับแม็กซ์เซตฟอร์ดที่เพิ่งย้ายมาอ่าตัวของในการ์ดมีโลฮาร์ดมีเฮฟเว่นลูอิสสเกลลี่นะครับแล้วก็มีนิโค อ่าพี่จอจินโยโลเซียกซาร่านะครับอ่าวิเอล่าโกเฟอร์ทอสซานะครับซาโกจูเนียร์แล้วก็ตัวอีวานเนลลี่อาร์ตมีรายชื่อเอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเคเทียเป็นตัวสำรองอยู่ <laughs> มีมีคนสุดท้ายเลยห้อยออกมาติ่งสุดท้ายฮันเอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเคเทียยังเป็นตัวสำรองอยู่ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะจะได้ลงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองตามกันละกันอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะที่จะ เริ่มการแข่งขันเป็นแมตช์สุดท้ายครับแมตช์สุดท้ายในแผ่นดินอเมริกาก็ ไม่คาดหวังแต่ขออย่างเดียวอย่าให้นักเตะมีอาการบาดเจ็บจริงๆมันแบบมันหลอนแมนยูอ่ะไอ้เจ้าหนูอะไรตัวตัวตัวใหม่เขาหกสิบสองล้านน่ะ ใช้ไม้เท้าแล้วเขารู้สึกเป็นเฟื่อนอ่อนเลยนะครับ <laughs> เจ็บแฮมสตริงนะก็มีอาการเมื่อวานนี้แจ็คกิลลิต แจ็คกิลลิตเล่นให้กับแมนซิตี้พอยิงเสร็จก็รู้สึกมีอาการกล้ามเนื้อต้นขาขวาหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องตามข่าวดูอีกที <laughs> แจ็คอะยิงเมื่อวานยิงกับบาซ่านะยิงลูกตีเสมอ ก็มีอาการนะเนี่ยตอนนี้ไม่อยากให้นักเตะเรามีอาการบาดเจ็บเพราะนั้นวันนี้ก็ภาวนาแล้วกันนะก็เดี๋ยวลองตามดูนะครับผลการแข่งขันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าวันศุกร์ค่อยมาสรุปกันพร้อมกับความคืบหน้าอัปเดตล่าสุดแล้วกันว่าเช้าเช้านี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องTeeHuayด้วย วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยวันนี้ผมหยุดนะนะ แล้วก็ส่งใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่พี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับ คุณสุดยอดอยู่แล้วเดี๋ยวเจอกันนะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีมีโปรแกรมเข้ามาอ่ายังไม่ใช่ช่องนี้เดี๋ยวว่ากันสวัสดีครับคุณสุดยอดอยู่แล้ว